สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับ ผมนัท MyStery ครับ วันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการคนเดียวครับ วันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับ product ที่เป็นเคสนะครับขนาดเล็ก mini gaming นะครับ ก็จากทาง COUGAR นะครับที่ส่งเจ้าตัว Mini Gaming Tower ตัวนี้มานะครับ ที่จะเป็นในรุ่นที่เรียกว่า Spike นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูตัวเคสกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็เป็นเคสขนาดเล็กกระทัดรัดครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ด้านหน้านะครับจะเป็นหน้ากากของเขานะครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูแบบ Transformer นิดนึงเหมือนมันจะแปลงร่างได้นะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างดุดันเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้ COUGAR นะครับ2จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี ช่องนะครับ ด้านในจะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับสำหรับติดตั้งพัดลมนะครับสำหรับดูดอากาศจากข้างนอกนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะติดตั้งพัดลมได้ 3 ขนาดนะครับ ตั้งแต่ 80 90 ถึง 120 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ แล้วแต่ใครจะชอบพัดลมเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีปุ่ม Reset นะครับอยู่ตรงนี้ USB 2.0 นะครับ 1 พอร์ต พอร์ต 3.5 มิลลิเมตร2 พอร์ตนะครับสำหรับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ สีฟ้านี่ก็จะเป็น USB 3.0 นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power อยู่ทางด้านขวาสุดนะครับ ถัดขึ้นมาครับ อันนี้จะเป็น 3.5 นิ้วนะครับ เป็นไดเบย์นะครับ แล้วก็ 5.25 นิ้วนะครับ 2 ช่องด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้า ทีนี้ด้านหลังครับ ด้านหลัง ไม่ใช่ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายของตัวเคสนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีช่องเป็นตะแกรงรูรังผึ้งเหมือนกันนะครับ สามารถติดตั้งพัดลมขนาด 12 เซนได้ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ 120 มิลลิเมตร2 ตัวนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ฝั่งขวานะครับ ไม่มีอะไรเป็นฝาทึบเลยนะครับ ไม่มีดีไซน์อะไรเรียบๆนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับจะสังเกตเห็นได้ตัวนี้เนี่ยจะมี power supply อยู่ด้านบน ก็จะเป็นช่อง back IO panel นะครับแล้วก็พัดลมขนาด 12 เซนติเมตรนะครับดูด airflow ดูดลมจากด้านในนะครับลมร้อนด้านในออกมาข้างนอกตัวเครื่องนะครับ expansion slot จะให้มา 4 ช่องนะครับตรงนี้ พร้อมด้วยช่องระบายอากาศตรงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในกันเลยนะครับว่า ด้านในจะเป็นยังไงนะครับกว้างขวางขนาดไหน นะครับ กว้างมากนะครับนี่ความสุขของคุณที่สัมผัสได้เพราะว่ามันกว้างเล่นอะไร ไม่น่า เรามาดูด้านในนะครับเปิดมาก็จะเจอกับอุปกรณ์ bundle นะครับในถุงมีอะไรบ้าง นะครับเราก็ดูเลย อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับทาง COUGAR เขาเป็นกระดาษ1แผ่นนะครับมีครบเลยในนี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถดูคู่มือได้นะครับซื้อไปงงว่ามันเป็นยังไงจะใช้งานอะไรนะครับตรงนี้จะเป็น น็อตนะครับสกรูต่างๆแล้วก็ ลำโพง puzzle นะครับ1อัน อันนี้อุปกรณ์ bundle ด้านในครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับไดเบ นะครับ 5.25 เนี่ย ให้มา2ช่องนะครับจะมีล็อกมาให้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับก็สามารถเกี่ยวเข้าไป แล้วก็ล็อกแบ็กได้เลยนะครับนี่ต้องบีบนิดนึงนะครับ ข้างล่างเหมือนกันนะครับขนาด 3.5 นิ้วนะครับให้มา2ช่องนะครับตรงนี้นะครับค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าด้วยตัวเคสที่ดีไซน์เป็นขนาดเล็กนะครับ ในเรื่องของสายนะครับอันนี้ก็จะเป็น USB 3.0 นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของ Audio นะครับแล้วก็ USB 2.0 นะครับอย่างละเส้นแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยครับอันนี้สายเป็นพวกปุ่ม power นะครับ reset หรือไฟ LED ต่างๆนะครับจะอยู่เซตนี้มา4เส้นด้วยกันขนาดพื้นที่การติดตั้งเมนบอร์ดนะครับตัวนี้เนี่ยจะรองรับเมนบอร์ดขนาด mini ATX นะครับ ก็เรียกได้ว่าสบายมากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูด้วยนะครับอันนี้เป็นในส่วนของพื้นที่เมนบอร์ดนะฮะ ด้านหลังครับการจัดเก็บสาย นะครับ ก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับที่สำหรับเก็บสายได้นะครับหลายคนจะร้อยเก็บอยู่ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่สไตล์ว่าใครจะเก็บได้เนียนได้เรียบร้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูรอแป๊บ ครับผมนี่เลยผมได้ประกอบเมนบอร์ดขนาด MicroATX เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอประกอบเข้าไปเนี่ยมันก็ดูเต็มเลยดูสวยงามเลยนะครับด้านบนก็จะเป็น power เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะฮะ นี่เวลา power ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บ นะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับสายแล้วก็แอบมาฝั่งนี้ นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับหลายคนสงสัยว่าความยาวของการ์ดจอ จะได้ประมาณไหนผมวัดเลยเต็มที่เลย นะครับการ์ดจอจะอยู่บริเวณนี้นะครับไม่มีอะไรกีดกั้นนะครับ นี่เลย ประมาณ36เซนติเมตรครับ ยาวเต็มที่ไปเลยพ่อนะครับเอาให้เต็มพิกัดไปเลยนะครับการ์ดจอนะครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับขนาดไซส์ขนาดมินิตัวนี้นะครับชาว gaming น่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับ Cougar Spike นะครับตัวนี้ อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง i3 Distribution นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้นะครับมาให้เราได้ Review ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับโถพ่อ ปิดรายการแล้วจะมาขยันอะไร
อะไรนะ
ฟังอะไรอยู่ครับ
อ๋อ
ฮะ เอาเพลงอะไรนะโอ้มันเชียวไม่เห็นโยกมาตั้งนาน
อะไรนะ
โอ้โหเพลงเขา โอ้ขยันเขาขยัน อาจจะขยันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจำมาออกทีวีดีกว่านะครับก็วันนี้เนี่ยผมกับพี่เขาขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เซตฉากแป๊บนึงนะครับ สวัสดีสวัสดี ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับลากันไปก่อนครับ โอเค